เด็กม.6 ถูกหลอกผ่อน iPhone ตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับ ก็น้องม.6 เนี่ยน้องผู้หญิงม.6 อยากได้ iPhone แล้วก็ไปขอคุณแม่ คุณแม่รับปากว่าจะซื้อให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าน้องเองอยากได้มาก ก็ไปขอยืมเงินเพื่อนเพื่อที่จะไป ดาวโทรศัพท์ iPhone เนี่ยแหละครับ แล้วก็โดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินไปมัดจำเสร็จแล้ว พอไม่ได้ของก็โดนหลอกเข้าไปอีกว่าอยากได้เงินคืนต้องโอนเงินเข้าระบบเป็นระบบของมิจฉาชีพอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ แล้วน้องตัดสินใจปลิดชีพไปแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปครับมิจฉาชีพพวกนี้ทำไมทางการหรือว่าผู้เกี่ยวข้องจัดการไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเพราะเรื่องอื่นจัดการได้ดีมาก แต่ทีนี้ผมขอมองไปอีกมุมหนึ่งตรงที่ว่าการที่น้องตัดสินใจปลิดชีพตรงนี้น้องเหตุผลกับเพื่อนสนิทว่าน้องกลัวแม่จะดุด่าเพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญมากครับอยากให้เป็น safe zone อยากให้เป็น safe zone ให้กับน้องให้กับลูก ที่ลูกทุกคนจะเจอปัญหาใดๆก็สามารถมาพูดกับเราได้มาช่วยมาทำให้เราช่วยแก้ปัญหากับเขาได้ให้เขาไว้ใจเราไม่ใช่ไปดุด่าว่ากล่าวมากมายจนเขากลัวกลัวจนไม่กล้าจะปรึกษาเราอย่างเงี้ยครับมันอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก เนาะผมเข้าใจนะครับว่าการดุด่าว่ากล่าว หรือว่าการเลี้ยงดูห้ามทุกอย่างทุกอย่างพ่อแม่ต้องเป็นคนตัดสินใจ มันอาจจะเป็นสถาบันการเลี้ยงดูหลายๆแบบที่หลายครอบครัวอาจจะเป็น แต่ทีเนี้ยอยากให้มีการให้ความรู้ในการจิตวิทยาตรงนี้ในการปรับเปลี่ยนครับ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันเกิดขึ้นหลายครั้งมากๆแล้ว ซึ่งเหตุสำคัญมันก็มาจากจุดนี้เป็นหลักด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับ ถ้าคิดดูเหตุการณ์นี้ถ้าน้องเขากล้าที่จะมาปรึกษาพ่อแม่เหตุการณ์แบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถูกไหม เข้าใจนะครับเข้าใจว่าการดุด่ามันเป็นความเคยชินที่ทุกคนทำมาในส่วนใหญ่ด้วยซ้ำแต่ถ้าเปลี่ยนได้และไม่เสียหายแบบนี้ ความเสียหายที่มันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ ทำให้มันไม่เกิดขึ้นดีกว่าไหมเพราะอะไรเพราะเราไปเปลี่ยนมิจฉาชีพไม่ได้ใช่ไหมครับความเลวความโหดร้ายความใจร้ายของพวกมันเนี่ย เราไม่สามารถไปแก้ไขได้ทางการผู้เกี่ยวข้องก็จัดการมันไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแก้ไขตรงนี้ที่ตัวเองครับ การสูญเสียที่ไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆเด็กที่ ไม่รู้เรื่องอะไรกับอะไรแบบนี้หรือว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำที่โดนหลอกที่เขาต้อง เอาความต้องการความสุขของเขาไปทำลายตรงนั้นและเขาก็ต้องตัดสินใจผิดๆในการแก้ไขตรงนี้ไปขอฝากสถาบันครอบครัวแล้วก็สถาบัน ทางการทุกอย่างที่เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาในการดูแล ลูกดูแลผู้ที่ปกครอง อยากให้มันดีๆมากๆกว่านี้แล้วก็จัดการมิจฉาชีพให้เด็ดขาดได้ไหมครับขอร้องเถอะถ้าเกิดคลิปนี้มันแชร์ไปถึงผู้ใหญ่ ที่ผมกล่าวถึงนะครับไม่ได้ลบหลู่นะผมอยากให้แก้ไขจริงๆทั้งการจัดการมิจฉาชีพแล้วก็การสนับสนุนเรื่องจิตวิทยาในการใช้ในครอบครัวในการเลี้ยงดูลูกและการอยู่ร่วมกันในครอบครัวให้มีความเข้าใจกันมากขึ้นมากกว่าการเอาแต่ใจและใช้อารมณ์ครับฝากไว้ด้วยครับ